Five, four, three, two, one, go.
แม้ก้าวเหนือแผ่นดินไทย พระเมตตาแผ่ไพศาลทั่วลา ทุกหยาดเหงื่อแห่งพระกรุณา
เนื่องในวโรกาสเอ่อถวายเป็นพระราชกุศลพระราชพิธีพระพิธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จสัตววันหนึ่งร้อยวันพระราชเนื่องในพระราชพิธีพระพิธีธรรมพระเอ่อสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ <coughs> พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งมีกำหนดครบสัตบวันหนึ่งร้อยวันในวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งส่วนภูมิภาคนั้นจะจัดที่เอ่อจังหวัดลำปางได้มีกำหนดการคือวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม พระอารามหลวง ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป นับเป็นพระนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ในการกราบถวายทรงเสด็จสู่สวรรคาลัย พระสถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ ข้าพเจ้าจึงขอตั้งสัตย์ปฏิญาณตนในการทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล เดินตามเดินตามรอยทางคำแม่สอนสืบไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ยูทูบเบอร์ลำปาง
Five, four, three, two, one, go.
หัวใจฉันก็ลอยล่องลอยถึงแม้ที่เธอใจ ใจเธอ เอ่ยปากคำก็รัก จะไม่กลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจก็บอก เปิดใจรักกัน โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้ามองหา โอ้ใจ รัก เธอ ถึงเธอจะรัก ดวงใจไม่รัก บอกกับใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายรัก ให้เธอ
คดีนี้อันนี้เป็นคือภาษาไม่ได้แต่เป็น
ลงลงกล้องเขาลงกล้องลงกล้องเออ ใจ รักเธอ ถึงเธอเฝ้ามองหา โอ้ใจ รัก เธอ ถึงเธอรัก ได้โปรดใจให้รัก บอกกับใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายรัก แต่อีกนิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิงแต่อีกนิรันดร์
สันน้ำขึ้นมา
สวยไหม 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 สวยไหม
ไปแล้วพี่เอ็มเอ้ยเอาไม่อยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
ค่ะเป็นเสียงปรบมือด้วยนะคะ
เดี๋ยวกลับไปหันมากันอยู่กับพวกเราในชั่วโมงนี้ก่อนนะครับรอบที่สอง
ใช่ค่ะ เพลงช้าๆกันบ้างนะคะ
สำหรับสาวกคนหารักในโทษที
ที่ฉันไปหลงรักเธอ ผิดที่เธอไม่ใช่ให้ฉัน ผิดที่เราสองคนรักกันแต่เธอนั้นยังมีเจ้าของ เธอที่เราจะลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆอีกไม่นานก็ต้องเลิกกันกับความรักที่ไม่มีวันจะได้ครอบครอง ปล่อยให้ลอยลอยปล่อยให้ลอยลอยลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษที่มาสูงก็เลยลำบากเริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยลอยลอยปล่อยให้ลอยลอยลอยว่าวตัวน้อยฉันลอยล่องไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สึกว่าไม่ใช่ ไม่อยาก
เดินไปพร้อมกันนะเดิน
ก็มันรักไปแล้วผู้ชายคนเช่นเราปล่อยให้ตามหัวใจ
ค่อยๆระวังเหยียบใส่สายไฟนะ
ไปไปนี่ลูก
ใช่เป็นโซนที่ทำไมคะมอบความสุข ใช่ไหมคะเอาถ้าหนูไปครบห้าโซนจริงนะ จริง อ้าวแต่ว่าแต่ว่าจำได้ว่าห้าโซนใช่ไหมคะอ่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนูให้โอกาสเดี๋ยวไปให้ครบห้าโซนนะไปเก็บตกให้ครบนะคะลูกโอเคนะของรางวัลค่ะ กล้าออกมาตอบของเราได้
นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับ
ขอบคุณความสวย
ของขวัญน่ารักน่ารักนะคะ จากเทศบาลนครลำปางนะคะมอบให้ เดี๋ยวยังไงกลับไปที่ ห้า โซนอีกรอบนะคะลูก แล้วก็ไปเก็บภาพความประทับใจทั้ง ห้า โซน ซึ่งเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าแต่ละโซนนั้นทุกท่านนะคะจะดื่มด่ำกับบรรยากาศของแต่ละโซน แล้วก็เก็บบันทึกภาพเป็นความทรงจำเอาไว้ชมได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับเช่นเดียวกันกับการประดับแสงไฟที่สวยงามในค่ำคืนนี้นะครับยังคงต้อนรับนักท่องเที่ยวและก็พี่น้องคนลำปางได้มาร่วมสัมผัสบรรยากาศความสุขเอาเป็นว่าอีกสักครู่หนึ่งนะครับใกล้ๆสองทุ่มเน้นย้ำนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลการประกวดภาพถ่ายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสักครู่หนึ่งมารายงานตัวด้านข้างเวทีของเราด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
เราก็จะมีการมอบรางวัลนะคะ ให้สำหรับผู้ที่รับรางวัลภาพถ่ายค่ะ We hope everyone enjoy the atmosphere and take photo to capture beautiful memory. We cannot forget to thank the executive of Lampang City Municipality, all team members, people of Lampang, and all tourists who joined the activity today. We hope everyone has fun with the activity and have organized today for you. And for an announcement, since there are a large number of tourists and spectacular attending, we ask everyone to please be careful with the children and kids traveling with you to prevent them from get lost. If possible, please write a phone number and attach it to their clothing bag or wallet. Thank you.
และค่ำคืนนี้ก่อนที่เราจะได้ชมความพิเศษกันต่อนะครับตอนนี้เสียงเพลงเพราะๆและความสนุกด้านบนเวทีก็พร้อมอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะกับ
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตให้พี่ๆได้มอบความสุขในด้านเสียงเพลงให้กับพี่น้องชาวลำปางและทุกๆท่านนะครับและช่วงเวลาต่อจากนี้ขอเสียงปรบมือให้กับวงดนตรี
โฟกัสแบนด์ Please welcome Focus Band.
แต่วันนี้ผมว่าเรื่อง
เธอคงคิดถึงบ้างไหมในวันที่เขาต้องจาก ว่าฟ้ายังคงมองเลือนลางตั้งแต่วันเธอจากไป ในวันนี้ ฉันเหงาเหลือเกินคิดถึงเธอหมดใจ ก็หวังว่าวันที่เธอกลับมาหา จะมาเลือนน้ำตาไป เธอบอกได้อย่างนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอย เธอกลับมาหา อีกเพียงที่อ่อนล้า หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ ฉันยังคงคิดถึงเธอเสมอ เหมือนเดิมไม่เคย บ่อยครั้งที่ฉันคิดวนเวียน ว่าเธอ ไป ขอรู้ค่า ที่เรามีอยู่มันช่างห่างไกลแสนไกล ในวันที่หัวใจฉัน ล้า ที่จะมาอยู่ใกล้ๆช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอย เธอกลับมาหา อีกเพียงที่อ่อนล้า หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอย เธอกลับมาหา อีกเพียงที่อ่อนล้า หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอ เธอกลับมาหา อีกเพียงที่อ่อนล้า หัวใจอ่อนล้าเธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ ไหม เราลองรู้จักกัน เริ่มในเวลาสั้นๆ ไม่ต้องโทรมาอะไร จะไม่เท่าไหร่ โอ้ความรัก อาจจะเจ้าชู้หลอกลวง แต่เธอรับรองว่าเธอไม่ต้องเป็นห่วง ฉันไม่ได้หวังอะไร อยากให้เธอมั่นใจ จะไม่ทำแบบนี้ และปล่อยให้เธอเดินผ่าน ฉันรู้ว่าอนาคตเธอเสียใจแค่ไหน ช้ำใจเท่าไร เธอรู้ว่าฉันมีความรักที่แท้ รู้ไหม ฉันไม่เคยแบบนี้กับใคร ฉันก็ไม่รู้จักบอกว่าฉันต้องอะไร ขอเธอที่ขอว่าไม่เป็นดี จะไม่ทำแบบนี้ และปล่อยให้เธอเดินผ่าน ฉันรู้ว่าอนาคตเธอเสียใจแค่ไหน ช้ำใจเท่าไร เธอรู้ว่าฉันมีความรักที่แท้ จะไม่ทำแบบนี้ และปล่อยให้เธอเดินผ่าน ฉันรู้ว่าอนาคตเธอเสียใจแค่ไหน จะปล่อยให้เธอเดินผ่าน ฉันนั้นก็ไม่รู้ว่าเธอ ฉันไม่เท่าไร เธอรู้ว่าฉันมีความรักที่แท้ เรารู้จักกัน ดีนะ อาจจะไม่รู้จักมัน ดีไหม เรารู้จักกัน ดีนะ อาจจะไม่รู้จักมัน
แม่เกล้าเหนือแผ่นดินไทย พระเมตตาแผ่ไพศาลทั่วลา ทุกหยาดเหงื่อแห่งพระกรุณากลั่นออกมา ด้วยรัก แห่งมารดาไทย แม่หลวงของชาติผู้ประดับใจปวงชน ทรงสอนให้รู้ถึงความอดทนและเมตตา แม่สร้างทางให้คนไทยเดินด้วยศรัทธา ให้แผ่นดินงามด้วยพระฤทัย ขอกราบถวายอาลัย ด้วยหัวใจภักดี รำลึกพระคุณนี้สุดจะพันนา พระองค์คือแม่ของแผ่นดินนิรันดร์สถิตในใจลูกไทยทั่วลาขอจงเสด็จสู่สวรรคาลัยด้วยเกียรติศรี
ฟ้าร้องเพลงแห่งความคิดถึง ดอกไม้นิ่งฟังเสียงแห่งความภักดี ทุกดวงใจ ยังเปล่งวาจา แห่งความรักนี้แด่แม่ผู้ทรงเป็นดวงประทีปแห่งแผ่นดิน
ขอกราบถวายอาลัยด้วยหัวใจภักดี รำลึกพระคุณนี้สุดจะพันนา แม่ยังอยู่ในฟ้าและใจทุกดวง ส่องแสงสว่างบนพื้นแผ่นดินไทย ตราบนิรันดร์
แม่ของแผ่นดิน จะอยู่ในใจเรา ตลอดไป